วันนี้เราก็เดินทางกันไปที่สกลนครนะคะ ทุกคนค่ะจะไปเยี่ยมญาติค่ะ แต่ว่าระหว่างทางนะคะ มาถึงบางคนเราก็ต้องแวะที่นี่ก่อนเลยค่ะ ไก่ย่างพังโคนค่ะทุกคนค่ะ ปิ้งไก่ใหญ่จ้าทุกคนนี่ signature ของที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ signature ค่ะ ปิ้งไก่ใหญ่จ้ะเราก็อุดหนุนไปสักหนึ่งไม้นะคะ ทุกคนค่ะระหว่างทางไปนะคะ อุ่นท้องก่อนจ้ะเพราะว่าเราออกมาตั้งแต่ตี 4เลยนะคะ ทุกคนค่ะมาถึงพังโคนก็จะประมาณ6โมงเช้าค่ะ ทุกคนนี่วันนี้โล่งมากเลยค่ะ ถนนเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ มาถึงนี่ค่ะแยกวานรนิวาสนะคะ เราก็เจอกับหมากบัวค่ะ หมากบัวร้านนี้เวลาที่เรามานะคะ เราก็จะแวะแกประจำเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีลูกตาลด้วยนะคะ ลูกตาลปอกแล้วเรียบร้อยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนก็อุดหนุนแกนะคะ ร้านนี้เราจะซื้อกันประจำนะคะ ระหว่างที่จะไปหาญาติทุกครั้งที่มาต้องแวะไม่รู้ทำไม ตอนนี้นะคะก็คือแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่นะคะขับรถไปหาเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็นญาติบอกว่าเห็ดผึ้งขมออกเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าจะออกเยอะจริงไหมนะคะ ทุกคนเพราะที่บ้านเราไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะคะ พอไปถึงนะคะทุกคนค่ะโอ้ยเทิงยางเหยียบเนเทิงหาบ่เห็นเนเหยียบสะซ้ายยายยางไป อันนี้ก็เอากระยางน้อยไปใส่นะคะ ทุกคนค่ะน้ำก็ไม่ถือไปยากันยุงก็ไม่ถือค่ะ ทุกคนค่ะไปหากันแบบว่าหากันเล่นๆนะคะ ทุกคนค่ะบ่ได้คิดจริงจังเนาะจ้านี่เบิ่งดอกเห็ดค่ะพอดีเป็นตาแซ่บค่ะ ทุกคนค่ะดอกหนาๆหน่อยๆค่ะแซ่บค่ะเด้อค่ะดอกเห็ดซ้ำนี่พอดีกินจ้ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่กับม่านหมานนะคะ เพราะว่าเพื่อนชอบมากเลยพ่อใหญ่ชอบหาเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ หาไปกระจมไปนะคะ เพราะว่าข่อยฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนอ้าวเด็ดสิออกเห็ดสิออกนี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ไอเก็บเอาเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ได้หายากปานนั้นนะคะ เพราะว่าไอ้สวนนี้เป็นสวนของแม่ย่านะคะแป้นแป้นพี่น้อง มันไม่รกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มองไปก็แบบมีแต่ใบไม้ที่มันหล่นเต็มพื้นนะคะ มองลงไปก็เห็นเห็ดเลยค่ะ ทุกคนเห็ดเผิ่งนี่หลายค่ะ พี่น้องคนว่าหาเห็ดหลายเลยแต่ว่าเห็ดนี่ออกหลายค่ะ พี่น้องค่ะโอ้ขอเรียกไปนอนอยู่จักอาทิตย์หนึ่งนี่พี่น้องเขาสิไปหาเห็ด เดินเข้ามาป่าเห็ดดอกค่ะทุกคนค่ะ เห็ดดอกกำลังเกิดค่ะ เห็ดดินบ้านเฮานี่แหละค่ะ อันนี้แม่ใหญ่ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะคะ พอมานึกทีหลังโอ้เพิ่งคิดได้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเห็ดคาพี่น้องค่ะ เห็ดโคกเห็ดคานะคะ พี่น้อง แม่ของแม่ใหญ่นี่มากมากเด้อค่ะหนึ่งเห็ดคานี่แซ่บบักคักพี่น้องค่ะนี่ ตอนนี้คิดบ่ออกนะคะ ว่าเห็ดหยังนะคะ เอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งแล้วก็ดมเบิ่งนะคะ พอมาเบิ่งคลิปนำหลังโอ้สงสัยสิเป็นเห็ดโคกเห็ดคา นี่กินได้ค่ะทุกคนค่ะเห็ดชนิดนี้นะคะ นี่ออกมาข้างนอกค่ะ ตรงนี้นะเพื่อนเขี่ยไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อนหาไปแล้วรอบหนึ่งแต่พอพ่อใหญ่ออกมาโอ้ยได้โจมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ดอกคักๆดอกหนาๆแน่นๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะข่อยก็ม่วนว่าซั่นนะคะ พี่น้องโอ้ยสุดกับบ่แม่นสุดมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยสุดใจไปเมืองนะคะ พี่น้อง <laughs> อดบ่ได้ค่ะพากันเก็บเห็ดกับพ่อใหญ่ค่ะม่วนคักม่วนหลายพี่น้องเอ้ยรอบหน้าสิไปอีกอยู่ดอกสิโทรถามญาติก่อนนะคะ ว่าเห็ดออกบ่ถ้าเห็ดออกแม่ใหญ่สิไปนะคะ ทุกคน บ้านเฮาเห็ดมันบ่หลายคือบ้านเพิ่นนะคะพอไปบ้านเพิ่นแล้วโอ้ยสะอ่อนค่ะ เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาหาญาติแนวใดบูมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่ดอกนี่แห้งคัก จุ่มนี่สมคักสมเนเด้อพี่น้องพุ่นน่ะดอกหนาๆนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ไปสกลรอบนี้สนุกสนานมากเลยค่ะ ทุกคน ไปเก็บเห็ดค่ะ <laughs> ไปเยี่ยมแม่ย่านำไปเก็บเห็ดนำนะคะ ทุกคนค่ะโอ้ยคักแน่อีหลีพี่น้องเอ้ยเก็บเอาเก็บเอาเบิ่งแหน่ข่อยกับพ่อใหญ่จุ่มนี่คักอีหลีพี่น้องดอกแน่นๆเลยนะคะ นี่ เห็ดมีแต่คักๆพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้บ่ได้ถือน้ำมาเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะข่อยก็ชวนพ่อใหญ่เมื่อแล้วค่ะบาดนี้พอเฮาเมื่อนะคะขับรถไปนำทางค่ะพี่น้องโอ้ยสองไหลทาง มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ยจนข่อยบอกพ่อใหญ่ว่ามันสิบ่ฮอดเฮือนจักเทื่อเด้อข่อยหิวข้าวหิวน้ำพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าก็พาข่อยจอดข่อยแวะอยู่หั่นแล้วก็เลยพากันมานะคะบ่แวะไสเลยบาดนี้มาฮอดบ้านนี่ค่ะย่าเพิ่นก็ซื้อเห็ดไว้ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าคนในหมู่บ้านก็มาขายให้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าเราจะกลับมุกดาหารนะคะ แล้วก็มีเอามาฝากพร้อมค่ะพี่น้อง ฝากญาติที่อยู่มุกดาหารนะคะ ทุกคนค่ะนี่หลายคักหลายเนนะคะ พี่น้องมาเยี่ยมผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่สบายนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ถึงเวลาแล้วค่ะเรากลับบ้านกันค่ะทีนี้ไม่ยังอยู่ท้ายรถลูกบ่ทุกคนค่ะเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ
กินได้เป็นปี <laughs> ถ้ารับเด้อพี่น้องไปก็ได้